กระแสร้อนแรงต่อเนื่องจริงๆครับสำหรับรองคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 62 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับระหว่างซาเวียกอซาเลสกับทางด้านของวินศิษย์เจ๊นิ่มครับก็ผลจบไปตามที่หลายคนได้ดูคลิปไปแล้วครับแล้วก็ได้เห็นผลการแข่งขันไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผลการแข่งขันก็เป็นทางด้านของซาเวียกอซาเลสหรือว่าซอเดชพันธ์ครับเอาชนะวินศิษย์เจ๊นิ่มไปด้วยคะแนน2-1 เสียงไม่เอกฉันท์ครับหลังจบเกมเนี่ยนะครับก็มีเหล่าบรรดาแฟนมวยครับเซียนมวยหรือว่า เซียนโซเชียลต่างๆฉะนั้นในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมมาเปิดใบคะแนนผลการแข่งขันของคู่นี้นะฮะก็คือคะแนนของคู่นี้เนี่ยออก2-1 เสียงใบคะแนนตามนี้เลยครับ กรรมการท่านแรกเนี่ยก็ให้ทางด้านของ ซาเวีย28แล้วก็วิน29เท่ากับว่าเสียงท่านแรกเนี่ยให้วินชนะท่านที่2ครับ ให้ซาเวียชนะทุกยกเลยอันนี้ผมก็มองว่ามันขาดขนาดนั้นกันเลย ก็ให้30-27นะครับดูชนะทุกยกครับ19 19 19ทุกยกครับ ก็ท่านที่3เนี่ยนะครับก็ให้เป็นทางด้านของ ซาเวียชนะนะครับยกแรกนี่ให้แพ้ครับส่วนยก2ยก3นี่ก็ให้ชนะรวมแล้วครับ3ท่านนะครับให้วินชนะ1เสียงแล้วก็ให้ซาเวียนะชนะ2เสียงนะครับก็เป็นไปตามใบคะแนนนี้เลยครับสำหรับใบคะแนนของทางด้านซาเวียกับทางด้านวินนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเชิงสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ไปดูว่า เสียงจากแฟนมวยเนี่ยนะครับผมเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับผลการตัดสินของมวยคู่นี้นะครับโดยส่วนตัวผมนะครับไม่ได้มีนอกมีในอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็คือเป็นการนำเสนอข่าวนะฮะเราก็หยิบประเด็นมาเล่ามาพูดคุยกันในส่วนของตัวคอนเทนต์นะครับผมเกี่ยวกับผลการแข่งขันครับก็จะนำเอาคอนเทนต์ นำเอาในส่วนตัวคอมเมนต์ที่แฟนๆครับมาแสดงความคิดเห็น อยู่ในช่อง YouTube ของช่องดูมวยนะฮะใต้คลิปที่ผมสรุปผลไปแล้วก็เป็นคลิปการแข่งขันของคู่นี้แหละฮะวินกับทางด้านของซาเวียเนี่ยแหละครับผมก็ไป คัดเลือกนะครับเอาคอมเมนต์นะครับที่แฟนๆเนี่ยมาคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็มา เล่าให้กับแฟนๆได้เห็นว่าคน ที่มาคอมเมนต์เนี่ยเขามีการแสดงออกมีความคิดเห็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็หลังจากที่ ดูไปคะแนนไปแล้วเนี่ยนะครับผมแฟนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับอยากจะ พูดคุยหรือว่าอยากจะมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ก็ยินดีครับผมพยายามที่จะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็พยายามที่จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับที่แฟนๆก็มาพูดคุยกันครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็แล้วกันนะครับในการสื่อสารในการ เข้ามาสู่สังคมของคนชอบมวยด้วยกันนะครับผมก็ ก่อนอื่นนะครับที่จะไปดูคอมเมนต์ของแฟนมวยเนี่ยนะฮะผมก็ ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นในมุมส่วนตัวของผมนะครับส่วนตัวผมมองว่าใบคะแนนก็โอเคแหละเข้าใจได้ว่ากรรมการตัดสินมาแบบนี้แล้วนะครับแต่ ผมค่อนข้างที่จะแบบ ทึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะในส่วนของท่านที่2เนี่ยนะครับที่อยู่ใบคะแนนเนี่ยนะครับบอกว่าให้ทางด้านของซาเวียเนี่ยชนะทั้ง3ยกเลยผมว่ามันน่าจะมีสัก1ยกนะฮะที่ อย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะมีสัก1ยกที่ให้ ทางนั้นวินชนะบ้างแต่เอาละกรรมการเขานั่งอยู่ใกล้กว่าเราเขาอาจจะ เห็นในมุมมองแบบนั้นนะครับก็เลยให้ชนะไป ทั้ง3ยกเลยนะครับผมจริงๆผมก็มานั่งดู recheck เทปทั้งที่ดูสดในเวทีผมก็ไปทำข่าวปกติในเวทีก็ดูในเวทีแล้วก็ วันนี้ทั้งวันครับผมมา recap มาดูแล้วดูอีกของเทปการแข่งขัน ของคู่นี้นะฮะทั้งดูถ่ายทอดสดทางทีวีแล้วก็ดูในสนามเมื่อคืนนี้ก็อาจจะได้มุมมองต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ก็โดยส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้มันก็ค่อนข้างที่จะคู่ขี้สูสีจริงๆนั่นแหละฮะ โดยส่วนตัวของซาเวียเขาต่อยในรายการ ONE ลุมพินีเนี่ยก็จะประมาณนี้ทุกไฟครับไม่ว่าจะเป็นต่อยกับทางด้านของดาบดำก็ต้องต่อย rematch กันถึง2ครั้งพอคาใจกันนะครับแล้วก็ต่อยกับทางด้านก้องชัยก็ต้องต่อย rematch กันถึง2ครั้งค่อยหายคาใจเนี่ยผมว่าวินในอนาคตก็น่าจะมีโอกาส rematch กันอีกเป็นไฟท์ที่2นะครับแต่น้องเขาเนี่ยทางด้านของเจ้าซาเวียเมื่อคืนนี้ให้สัมภาษณ์นะครับหลังเกมเขาบอกว่า จริงๆแก้มือเนี่ยแก้ได้แต่เขาขอต่อยกับคนอื่นก่อนนะฮะขอให้เวลาทำฟอร์มหรือว่าเว้นช่วงระยะไปก่อนนะครับคือเขาอาจจะยังไม่อยากให้จบแมตช์นี้แล้วแมตช์หน้าต่อยกับคนเดิมอีกเลยเขาบอกเขาอยากเจอคนที่แบบว่า บู๊กับน้องเขาคือแบบว่ามาบวกมาแลกนะครับไม่ชอบเจอมวยสไตล์ที่ถอยตั้งรับแบบนี้คือเขาบอกเขาอยากเจอนักมวยที่แบบบ้าบินหน่อยประมาณนั้นนะฮะคือแบบบวกแรกๆประมาณนั้นอันนี้คือคำสัมภาษณ์ของเจ้าซาเวียกอนซาเลสนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อหลังจากจบเกมนะครับเจ้าตัวก็โอเคแหละว่า มันคู่ขี้สูสีจริงๆนะครับว่าอย่างนั้นนะครับส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้เนี่ยผมดูในเวที คือก่อนกรรมการที่จะประกาศคะแนนเนี่ยผมคิดในใจนะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวที่เราไปดูในเวทีเราก็คิดว่าวินน่าจะชนะอันนี้คือในมุมมองของผมนะครับอันในมุมมองของตัวผมเองส่วนคนอื่นจะยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็ ต่างคนก็อาจจะต่างมุมมองแต่ผมมองว่า วินไม่น่าจะถึงแพ้อาจจะชนะเมื่อคืนนี้แต่สุดท้ายแพ้มันก็เหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันแต่พอมาวันนี้ฮะผมมานั่ง recheck ดูเทปดูการถ่ายทอดสดมุมอะไรต่างๆมันก็เข้าใจได้แหละว่า วินอาจจะเตะจริงแต่จำนวนหมัดที่ซาเวียต่อยก็ถือว่าต่อยเข้าเป้าได้หลายหมัดเหมือนกันแต่คราวนี้มันก็มีมาประกอบกันแหละว่าสรุปคือคุณต่อยนับคะแนนเฉพาะหมัดหรือไม่ได้ดูแข้งดูเตะหรออะไรอย่างนั้นนะครับหรือถ้าเกิดว่าถ้าตัดสินในรูปแบบของมองว่า วินถอยเยอะจนเกินไปวินเขาก็ต่อยถอยแต่เขาก็ออกอาวุธนะครับหรืออาจจะมองว่า วิน ติดทรงเกินไปไหมหรือถ้าเกิดว่า นับคะแนนหมัดเนี่ยโอเคแหละหมัดของซาเวียเนี่ย เข้าเป้าเยอะกว่า แต่ภาพรวมครับมวลรวมของการแข่งขันเนี่ยผมมองว่าเอาถ้าเกิดว่าต่อยในกติกาของมวยไทย5ยกนี่ผมว่าไงวินก็ชนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นของกติกาวันเขาก็จะดูที่ว่าจำนวนการต่อยเข้าเป้าอาวุธอะไรต่างๆเขาจะนับคะแนนตรงนั้นมันก็เลยมาขมวดรวมกันแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของซาเวียชนะไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมก็ ไม่ได้ไปก้าวล่วงว่ากรรมการตัดสินผิดพลาดอะไรไงก็แล้วแต่ครับคือก็นำเสนอในมุมมองของแฟนๆกับแฟนมวยที่เขาคิดเห็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า คอมเมนต์ของแฟนมวยเนี่ยเขาคิดเห็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คอมเมนต์ครับผมคัดเลือกพยายามคัดคอมเมนต์มาว่าพวกเขา คอมเมนต์ออกมาแบบไหนอย่างไรบ้างครับไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยครับคอมเมนต์มาบอกว่า ผมอยากรู้ครับกรรมการให้ซาเวีย ชนะลูกไหนทั้งที่วินนี่เตะเข้าซาเวียแทบตายเทียบตายน่าจะบอกว่าอาจจะเข้าแบบเหมือนกับอาจจะเปรียบเทียบว่าเทียบแทบตายประมาณนั้นนะครับนี่คือความคิดเห็นแรกครับ ก็ อยู่ที่มุมมองก็ว่าอย่างที่ว่าไปครับ ความคิดเห็นท่านต่อมานะฮะแสดงความคิดเห็นไหมบอกว่า ผมไม่เล่นการพนันเช่นกันครับดูแล้วอยู่ที่กรรมการจริงๆวินทำได้ ไม่จัดการให้เด็ดขาดผมว่าเจอกันใหม่ได้นะ ได้ต่อยกันเด็ดขาดขึ้นวินนะครับก็อาจจะมองในทำนองที่ว่า วินมีโอกาสทำได้แต่ทำไม่ต่อเนื่องคือไม่มีใจปิดเกมว่าอย่างนั้นนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับ บอสชาตรี ต้องทบทวนมวยคู่นี้ครับเพราะเสียภาพลักษณ์ของวันมากนะครับ อาจจะสื่อไปถึง บอสชาตรีนะครับว่า น่าจะต้องพิจารณาให้ได้มีการ rematch หรือว่าต่อยกันใหม่นะฮะก็มีโอกาสนะครับคู่นี้ผมว่ามีโอกาสสูงมากที่จะได้ rematch กันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาว่า วินแพ้เพราะชกไปประคองตัวไปไม่ฮึกเหิมถอยเยอะไม่มีทีเด็ดทีขาด ผิดจากซาเวียถึงอาวุธจะเบาเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ก็มีใจอยากปิดเกมตลอดเวลาในมุมมองส่วนตัวนะครับนะก็ยังมีครับยังมีคนที่มุมมอง มองต่างจากเรานะฮะฉันก็ต้องดูคลิปนี้แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ เปิดใจรับฟังทั้งสองข้างนะครับเหมือนผมเนี่ยผมก็อ่านไปก็เข้าใจมุมนึงก็บอกว่าซาเวียถูกต้องมุมนึงก็อาจจะบอกว่า วินน่าชนะนะครับผมก็อยู่ตรงกลางแล้วก็ดูทั้งสองฝั่งเขาก็มีความคิดเห็นที่เนี่ยครับแตกต่างกันเราเป็นสังคมมวยยุคใหม่แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันก็ประมาณนี้ครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอย่างที่บอกครับวินเนี่ย ต่อยไปมีช่วงจังหวะด้วยนะ กล้องในเวทีเราดูถ่ายทอดสดเราจะไม่เห็นนะครับ ผมดูวินเนี่ยต่อยไปพะวงไปแล้วก็มีช่วงที่แบบหันมามองพี่เลี้ยงนี่บ่อยครั้งไม่รู้ว่าเหมือนกับอาจจะแบบถามพี่เลี้ยงพอยังจะอะไรยังจะปิดเกมอะไรหรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เกมไม่ประติดประต่อฮะคือมีหลายครั้งมากครับช่วงยก2ยก3ในวินก็จะมองแต่พี่เลี้ยงหันมามองแต่ใต้เวทีก็คือ รอให้ทาง ข้างล่างเนี่ยสั่งเกมเดินเกมแบบไหนยังไงหรือเปล่านะฮะก็อาจจะเป็นจุดนี้เหมือนกันนะครับที่อาจจะเกมไม่ขาดพอ คอมเมนต์นี้บอกว่าวินแพ้ครับสู้ไม่ได้ถอยอย่างเดียวมวยวันครับไม่ใช่ช่องเจ็ดสีเขามองว่าไม่ตั้งใจมาสู้ไม่มีใจปิดเกมจริงๆแล้วน่าจะแพ้ทั้ง3เสียง เขาก็ต่อยช่อง7นะครับวันลุมพินีก็ช่อง7สี <laughs> ก็ถ่ายทอดช่อง7นะครับจากนั้นก็มีคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ข้างล่าง ข้อความนี้นะฮะบอกว่าดูอย่างไรไม่ตั้งใจมาสู้ออกอาวุธเข้าเป้าทุกดอกพูดด้วยความเป็นกลางครับแล้วก็บอกนี่มวยไทยไม่ใช่มวยสากลออกแต่หมัด นี่น่าคิดเมื่อคืนนี้ ซาเวียผมว่าน่าจะหมัดประมาณสัก 80-90% ได้น้อยมากครับที่เห็นอาวุธอื่นเพราะ วินนี่เตะปังปังปังคือเตะเข้าคือเขาไม่บังเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดบังเนี่ยมันจะทำให้การ balance การทรงตัวที่จะต่อยหมัดในจังหวะ2ที่วินต่อยเตะมาเนี่ยไม่ได้เขาก็เลยแบบ เอาฝีข้างรับแล้วก็เพื่อจะเข้าไปต่อยแล้วก็มีจังหวะที่วินเตะแบบปุ่นเน้นๆนี่หลายดอกเตะเยอะมากครับแล้วก็มีจังหวะยัดเข่านี่แบบ ซาเวียนี่ถอดหัวก็มีฮะบางช่วงบางจังหวะที่ต่อยก็ถือว่า ทำได้ดีฮะแต่ก็จะมองว่าก็มีเหตุผลเมื่อคืนนี้อาจจะต่อยหมัดเยอะจริงๆฮะทางด้านของซาเวีย วันเขาเน้นมวยชกสนุกเดินบู๊ตลอดเพราะแค่3ยกจะมาจุดจ้องไม่ได้มีเท่าไหร่ต้องใส่ใส่ใส่ไม่ใช่กอดทดเวลาตัดสินถูกต้องแล้วครับนะก็มองว่าซาเวียไปนะฮะ วินถอยแล้วกอดอย่างเดียวอยากชนะต้องไปต่อยช่อง7ครับเขาก็ต่อยช่อง7ครับคุณพี่เมื่อคืนนี้วันทุมีก็ถ่ายทอดช่อง7อ่ะก็แซวๆกันไปครับอาจจะมองว่ามวยไทย7สีนั่นแหละฮะแต่เราก็ เขาก็มาแบบนี้แล้วก็ กวนๆไปนิดๆครับอย่าไปซีเรียสครับ ผมดูมวยมา30ปีตั้งแต่ชาตรียังไม่ต่อยมวยกรรมการเด็กอนุบาลหรือ ตัดสินตามใบสั่งมาบอกว่ามวยขยันนี่มวยไทยครับอาวุธครบเครื่องไม่ใช่เข้าไปโดนและใช้เป็นแต่หมัด ถ้าแบบนี้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยสูญพันธุ์ คุณพี่เขาก็จะเป็นเซียนรุ่นเก่าครับมองว่ากรรมการตัดสิน ค้านสายตา คู่วินดูยังไง คู่วินดูยังไงแพ้ผมเคยคอมเมนต์หลายครั้งแล้วมวยรายการนี้เป็นการทำลายศิลปะการต่อสู้ของไทยโดยสิ้นเชิงมวย 80-90% ของมวยรายการนี้เน้นแต่หมัดไม่น่าให้มาจัดในไทยอุ้ยพี่ก็ ลึกเกินครับ ก็อาจจะ มีผิดบ้างพลาดบ้างมุมมองของกรรมการก็จะต่างจากเราบ้างเป็นธรรมดาครับ <laughs> ไม่น่าจะรุนแรงถึงขั้นไปว่าแบบเอ้ยต้องมาจัดคือจริงๆถ้าไม่มีวันเนี่ยมวยไทย เราก็อาจจะไม่ได้แบบว่าก้องไกลไปถึงต่างประเทศ อะไรขนาดนี้เยอะขนาดนี้แล้วก็การไปอยู่ของนักมวยไทยหลายคนก็ดีขึ้นเพราะมีรายการวันนี่แหละฮะเข้ามาในไทยเรานะครับ ก็ส่งเสริมกันไปครับ มาตรฐานต่างประเทศไม่จำเป็นต้องออกอาวุธชัดเจน ขยันเวียงหมัดมั่ว ขอ อะไรเนี่ยขอยันอย่างเดียว ยอสชาตรีว่าไงครับจะเอาขายอาวุธหรือขายความขยันอย่างเดียว ก็ พยายามเข้าใจพี่เขา เม้นผิดเม้นถูกไปนะครับ ดูบันเทิงก็จริงครับคนเขาอยากคนเขายกเอาชีวิตมาแลกเป็นแลกตายกรรมการถ้าไม่ยุติธรรมเสียภาพลักษณ์หมดครับอันนี้เขาน่าจะ ตอบข้อความที่ผมพูดในคลิปบรรยายที่พูดถึงผลว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงอย่าซีเรียสมากอย่าไปจริงจังอะไรมากนะฮะแล้วเขาก็เป็นการตอบโต้ไปนะโอเคไม่ว่ากันครับคอมเมนต์ต่อมาครับ คู่วินวินชนะ2ยกครับ1กับ2แต่ยก3วินแพ้เพราะหนีมากเกินไปแต่รวม3ยกวินก็ชนะ2ใน3ยกพูดง่ายๆคือวินชนะอยู่ดีแม้ว่าจะแพ้ไปในยกหนึ่งก็ตามนะครับ ก็ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับก็คิดเหมือนกันนะผมก็มองว่าวินน่าจะชนะอย่างน้อยนี่2ยก น่าจะแพ้อย่างน้อยในยกนึงแต่ที่ไหนได้ครับ แพ้มีกรรมการท่านหนึ่งให้แพ้ทั้ง3ยกเลยผมก็นะหลังๆผมก็งงๆกับผลการตัดสินกรรมการเหมือนกันบางทีก็ เอาจริงผมสารภาพเลยผมไปทำข่าววันมาตั้งแต่วันแรกที่มาแถลงข่าวที่ลุมพินีว่าวันจะมาจัดที่ลุมพินีแล้วก็ไปตั้งแต่แมตช์แรกนะครับผมของวันลุมพินีที่จัดตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันไป แทบจะทุกนัดเนี่ยว่า62สัปดาห์ผมขาดแค่2นัด โอเค ผมขาดนัดแรกคือวันที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่3มีนานะฮะ3มีนาปีที่แล้วครับผมกลับต่างจังหวัดพอกลับไป ทำธุระที่จังหวัดอุดรธานีไม่ได้ไปแล้วก็อีกทีนึงเนี่ยน่าจะเป็น10มิถุนาหรือเปล่าเพราะผมติดโควิดผมไม่ได้ไปมีแค่2ครั้งแค่นั้นครับนอกนั้นเนี่ยทุกแมตช์ทุกศุกร์ผมประจำที่ วันลุมพินีแล้วก็พยายามทำความเข้าใจ การแข่งขันซึ่งเราก็ต้องมาทำความเข้าใจใหม่เพราะว่าเราอยู่กับมวย5ยกมาการตัดสินจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้พอมามวย3ยกเขาตัดสินประมาณนี้ก็พยายามทำความเข้าใจมาเรื่อยแต่พอหลังๆมาตอนแรกอ่ะผมเคยให้ทัศนคติแล้วก็ พอจบการแข่งขันจะรู้เลยว่าโอเค มวยแบบนี้ใครชนะก็คือค่อนข้างที่จะแบบโอเคตรงเป๊ะๆเห็นตรงกับกรรมการพอมาหลังๆเนี่ยผมก็ชักเริ่มจับทางกรรมการอันนี้สารภาพตามตรงเลยว่าผมก็เริ่มจับทางกรรมการของวันไม่ถูกเหมือนกัน สารภาพแบบตรงๆเลยเพราะบางทีอย่างเมื่อคืนนี้ผมบอกว่าโอเควินน่าจะชนะนะแต่พอแบบประกาศคะแนนมาเอ้ยงงเลยยกให้กับซาเวียชนะนะครับผมคือถ้าจะมองว่า วินเนี่ยถอยเยอะ ผมก็ลองไปดูอย่างสมมติคู่ของ เอซากุโอกาซาวระที่ต่อยกับ อะไรนะขุนศึกน้อย FA Group หรือว่าอะไรเนี่ยถ้าจำชื่อผิดขออภัยที่วันนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะผมดูในส่วนของตัว วันนั้นที่ต่อยเนี่ยที่เป็นมวยญี่ปุ่นนะครับที่เคยแพ้น็อกช่อฟ้าแล้วมาต่อยกับทางด้านของ FA Group ล่าสุดเนี่ย <coughs> เข้าไป อันนั้นก็ถอยเยอะแต่เขาก็มีหมัดด้วยนะอาจจะเป็นไปได้ว่าไฟนี้ในวินเนี่ยหมัดน้อยไปหน่อยกรรมการเขาจะให้คะแนนหมัดเยอะหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับผมก็มันก็นั่นแหละขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการประมาณนั้นนะครับผมก็ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็อยู่ที่กรรมการอยู่ดีนะครับผมจะมามองว่าถอยเยอะบางทีมวยถอยเยอะชนะก็มีจะมองว่ามวยแบบเดินเยอะบางทีเดินเยอะแพ้ก็มีเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นก็นะขึ้นอยู่ที่กรรมการนั่นแหละสุดท้ายท้ายที่สุดก็กรรมการนะครับไปคอมเมนต์ต่อไปดีกว่า ออกอาวุธดูยังไงก็ไม่แพ้บอสชาตรีออกมาพูดถึงคู่นี้หน่อยครับ อาวุธมวยไทยตอนกุหลาบดำชนะไทสันเฮนเดอร์สันบอกว่าอาวุธแม่ไม้มวยไทยไม่ออกครบถ้วน แต่แบบนี้เรียกอะไรดีนะครับ มาคอมเมนต์ต่อมาครับ ความเห็นส่วนตัวครับมวยไทยน่าจะดูที่อาวุธออกหลากหลายไม่ได้มีแค่หมัดอย่างเดียวนะครับผม วินชนะชัดเจนครับอาวุธหลากหลายเตะตัวแทบขาดหมัดก็ต่อยเข้าใช่ว่าจะ ให้ต่อยข้างเดียวถ้าให้คะแนนอย่างนี้คงไม่มีใครเจาะอาวุธอื่นหรอกเดินสาวแต่หมัดนั่นแหละเดี๋ยวกรรมการก็ให้ชนะ ดูยังไงก็ไทยชนะมวยไทยมีอาวุธหลากหลาย กว่านักชกต่างชาติมีแต่หมัดอย่างเดียวนะครับ ผมคิดว่า วินน่าชนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ากรรมการให้ซาเวชนะเพราะวันชอบมวยเดินหรือเปล่านะครับก็อย่างที่บอกฮะว่ามุมมองมันก็อาจจะมี แตกต่างจากเราบ้างเขาบ้างเป็นธรรมดาครับวินตีเกือบตายให้ซาเวียชนะเฉยต่อยหมัดวืดวาดโดนเตะซ้ายเตะขวาจน แอน จน อะไรเนี่ย หลับตาให้ชนะได้ยังไงไม่ได้เรื่องนะครับผมมองว่าวินชนะแต่กรรมการให้แพ้แบบค้านสายตาความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนนะฮะแต่ก่อนต่อยกับดาบดำก็ยังดูสนุกดีแต่มาเจอไฟนี้สเปะสปะนึกยังไงให้ซาเวียชนะนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะเพราะว่าไฟต่อยกับดาบดำเนี่ยน่าชนะมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ยังแพ้ดาบดำแต่ไฟนี้เนี่ย นะก็ไม่รู้อะ เขาให้มวยเดินขยันครับไม่ใช่ถอยหนีทุกยกแบบนี้ต้องแลกกันมันหน่อยนะครับผมก็เห็นด้วยเมื่อคืนนี้อาจจะถอยเยอะไปหน่อยแต่ถามว่าถอยไหมถอยก็ถอยจริงแต่ไม่ได้ถอยแล้วไม่ได้ออกอาวุธครับถอยก็มีเตะเตะตุ่มตุ่มเตะเข้าหลายดอกนะฮะแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่วินขาดไปเนี่ย หมัดน้อยไปหน่อยครับ เราต้องเข้าใจว่าวันเนี่ย ถ้ามวยต่อยหมัดดีเนี่ยมีโอกาสชนะสูงครับผมเอาเนี้ยผมพอมาเห็นเมื่อคืนผมเข้าใจแล้วว่าต่อไปครับถ้าไม่น็อกอย่างน้อยคุณต้องต่อยหมัดเยอะๆต่อยหมัดให้เข้าเป้าเยอะๆนะครับผมคุณเตะขนาดไหนเนี่ยอาจจะ คือเขาไม่ได้บอกว่าเตะหนักแล้วได้คะแนนบวกเพิ่มนะครับคือขอแค่เตะเข้าเป้าเนี่ยคือได้คะแนนสมมุติว่าซาเวียร์ต่อย โป้งป้าง1 2 3 1 2 3แต่วินเนี่ยเตะมาเปี้ยงเดียวคือแข้งนึงคือเต็มก็ช่างมันไม่เหมือนกับมวยไทยไฮคือมวยไทยไฮเขาเตะแล้วแบบแช่โชว์แบบนั้นเนี่ยโอ้2 1 3 1อ่ะ4 1 5 1 1ยกมือกันโอ้ไหลยาวครับราคานี่ไหลปืดเลยแต่วันเนี่ยนะฮะต่อยโป้งป้างถุยบ้างถือบ้างบ่ถือบ้างสุยเนี่ยถือเนี่ย ว่าแต่ตีมัดไปเนี่ยครับแห้งควายเขาให้คะแนนเบิดดิพี่น้อง มันเป็นจังซี่เบิดเอาไป วินเตะปึ้งเดียวเน้นๆหนักๆก็แล้วแต่ครับนับเป็น1คะแนนนะครับในเขาทดไว้ในใจเขาก็อาจจะคิดว่าเอ้ยให้แค่1คะแนนแต่คือต่อยไปต่อยไปละใส่ตุ๊บตับตุ๊บตับไปถูกไหมไม่ถูกแต่มันจำนวนมันเยอะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะคะแนนมันมาจากตรงนี้นะผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับนะก็เดี๋ยวลองดู คนดูไม่เป็นเท่านั้นที่มองว่าซาเวียชนะนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบใต้คอมเมนต์ของคุณพี่คนนี้ด้วยนะครับว่าถูกต้องครับแพ้ทุกยกกระสอบทรายเคลื่อนที่ชนะแบบอายฟ้าดิน <laughs> งงกับการตัดสินครับ วินควรชนะดักเตะเข้าเป้า1กับ3แต่ซาเวียนี่ต่อยเข้าเป้าชนะแค่ยก2ต่อยหน้าหงายกระเด็นหลายหมัดซึ่งขยันก็จริงแต่ส่วนมากต่อยวืดเยอะมากแล้วไม่ค่อยมีน้ำหนักด้วยเห็นแทบทุกไฟหมัดไม่ค่อยแม่นควรให้วินชนะเพราะได้2ยกซาเวีย1ยกนะครับ เริ่มงงๆกับการตัดสินของกรรมการศึกวันลุมพินีเรามองว่าวินชนะแต่กรรมการให้แพ้เฉย นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคอมเมนต์จากแฟนๆที่ร่วมกันแสดงความคิดเห็นมาครับผมก็เอารวบรวมมาพอที่เอามาออกอากาศหรือว่าทำคลิปเผยแพร่ได้เพราะ บางคอมเมนต์บาง การแสดงความคิดเห็นนะครับผมมันแบบรุนแรงเกินไปเช่นพูด มันไม่สามารถจะออกอากาศได้นั้นก็ต้องขอสงวนไว้จริงๆนะแล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่น่ารักของผมด้วยนะครับผมการแสดงความคิดเห็นบนโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมคือถ้าสมมุติว่า เราเป็นคนที่แบบ รักมวยจริงหรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นจริงก็โปรดใช้ คำสุภาพในการแสดงความคิดเห็นเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณ ใช้คำหยาบคายคำไม่สุภาพ ระบบของ YouTube มันจะบล็อกคอมเมนต์คุณโดยอัตโนมัตินะครับผมคือคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าโดนบล็อกเพราะเวลาที่คุณคอมเมนต์มาคำหยาบคายเนี่ยมันอาจจะเห็นใน user ของคุณแต่มันถูก บล็อก ในทุกๆคนนะครับไม่ได้มีการเห็นคอมเมนต์ของคุณฉะนั้นคุณจะอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะคิดว่า ด่าไปกูคอมเมนต์พูดแบบด้อยค่าอะไรไปเนี่ยสะใจแต่หารู้ไหม บ่มีผู้ใดเห็นคอมเมนต์เจ้าได้พ่อใหญ่เอ่ยนะฮะเพราะว่า มันการบล็อกของ YouTube มันจะไม่เหมือนกับบล็อกของ Facebook คือถ้าเกิดบล็อกของ Facebook เนี่ยมันจะไม่เห็นเลย ตัวเองก็จะไม่เห็นแล้วก็คือคนอื่นเนี่ยมันก็คือถ้าเกิดบล็อกกันมันจะเห็นแต่ถ้า YouTube เนี่ยต่อให้ ถูกบล็อกคุณก็ยังเห็นคอมเมนต์ของคุณแล้วก็คุณก็ ยังเห็นของคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณถูกบล็อกฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็พยายามใช้คำสุภาพก็แล้วกันนะครับผมเรา อย่าได้ไปแบบ เอาเป็นเอาตายแบบด่าแบบถึง คนเข้าสักราชนั้นก็เกินไปครับวัยรุ่นครับดึงสติกันหน่อยนะอ่ะโอเคครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็คุยกันสนุกสนุกครับดูเพื่อเป็นกีฬาก็แล้วกันนะครับอย่าได้ไปจริงจังอะไร มากมายก็แล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวก่อนเพราะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูขุนศึกเล็กกับเพชรสยามนะครับชิงแชมป์เป็น super fight ที่ RWS ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ